อาจารย์ไปเนาะ
อืม
เราพอได้มาถูกหวยมาเขาขอโทษให้นะคะ
อืม อืม ถูกหวยโอเค
ผมพี่แล้วก็อันนี้ของหนูเอง
เอาเลยมาจากไหนวะมึงอะ
อาจารย์คะอันนี้เขาเคยใช้
อ้าวมา
บูชามาแล้วเคยใช้แต่มันเหมือนกับเบี้ยวหน่อยค่ะอาจารย์ช่วยปลุกพลังอีกที
อ่ะ
แล้วอันนี้ของหนูขออาจารย์ปลุกพลังให้อีกที
โอ้โหเฮ้ยมาครบเลยเว้ยเนื้อเงินด้วย
อันนี้ของหนูเองอาจารย์ก็ขอหนูบูชาใหม่ขออาจารย์ช่วยปลุกพลัง
บูชาใหม่อ่ะ
ค่ะ ขอปลุกพลังให้อีกที
กี่คิวแล้ววันนี้สักยันต์ ไม่รู้ ฮะ อ๋อที่ว่าตักชุดใหญ่หมดเลยเนี่ย
ถุงน้ำไม่ใช่ของหนูถ้าไม่ใช่ของหนูหนูก็ไม่เอา
อะไรนะ
นี่เอามาจากตรงนี้
ถุงน้ำเตี้ยของหนูละ
เหรอ
ครับผม
ไม่ใช่ของใคร
ไม่ใช่ของหนู
ตังอยู่ในถุงในถุงน้ำเลย
อ๋อเหรอถ้างั้นแต่หนูไม่มีนะ
อ๋อแล้วแต่อ่ะ
อ่ะหนูไม่มีงั้นก็ขอไม่เป็นไรไม่ใช่เงินเปล่าหนูขอวางตรงนี้แล้วกันแต่ของหนูไม่ใช่ของหนู
อ๋อกูก็ไม่รู้ เอออย่าไป
ค่ะอันนี้จิตบริสุทธิ์นะ
มันมายังไงวะไอ้สัตว์
ตรงนี้ไม่รู้ใคร
เธอของเจ้าที่แล้วแล้วมั้ง
ลุงของหนูก็ไม่ใช่
เออเอาไปเอาไป เอากูแดกไข่ก่อนใจเย็นไอ้ห่าใจเย็นกูขอกินก่อนข้าวเช้า
ค่ะกลับเช้า
เออมึงยังจะโดดอยากโดนอีกเหรอนี้ขอ
หนูไม่ใช่อยากโดนกันแต่ว่าแปลกตรงที่ว่ามันแปลกตรงที่ว่ามันกินเยอะ
อยากให้มัน โอเค อืม
ปกติหนูไม่หนูปฏิบัติช่วงก่อนที่เราไม่เคยศึกษาตรงเนี้ยหนูไม่ได้กินเยอะหนูกินข้าวแค่ทีเดียวแล้วก็กินผักกินผลไม้หนูกินมา7 ปี 8 ปีแล้ว
แปลกคือกินเยอะ
แต่ตอนนี้มันกินเยอะแล้วก็ตรงที่ว่าเป็นมะเร็งหนูรักษาไม่หาย
อ๋อมะเร็งด้วย
มะเร็งแล้วแม่หนูเป็นยังไงหนูก็เป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่แล้วมะเร็งนี่ระยะไหนแล้วที่เป็นอ่ะ
ที่เป็นตอนนี้หมอพิสูจน์มาหมอตรวจมาเนี่ยคือระยะ3ระยะ4เลย ไป
3 ปีเหรอมะเร็งที่ไหนวะเต้านมเหรอ
ตัวหนูแล้วหนูไม่อยากผ่าไงหนูรู้ว่ามันมาจากเศษตรงนี้ไงที่เรารักษาคนแล้วหนูไปนวดแผนโบราณใช่ไหมไอ้ใบหนูอยู่ไหน
ไม่นวดญี่ปุ่นนะ
ค่ะที่หนูมาจากญี่ปุ่นเขาบอกหนูกลับไปหนูก็ตอนนี้ที่ค้างนี่เอ๊ะใบหนูอยู่ไหน ใบรักษาหนูเขียนแล้วเนี่ยใบอยู่ไหน
เอาใบมันใบอยู่ไหนวะ
หนูให้แล้วไง
ไหนวะใบรักษาอยู่ไหมกูยังไม่เห็นใบรักษามึงเลย
ตรงไหน มีเบอร์ 7มีไหมเบอร์7อยู่ไหนจะได้มา
เบอร์ 7อยู่ไหน กูยังไม่เห็นเบอร์7เลยที่ผาย
เอ๊ะแล้วมาติดตรงไหนติดของที่หนูก็ขอประทานโทษเจ้าค่ะ
อ๋อเจอละ วันนี้กี่คิวแล้ววะเนี่ย
ตอนนี้หนูขอบอกแกว่าหนูจะจับหนูสักยันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วหนูแล้วหนูจะก็ที่ทางท่าทางครูและที่ผิดพลาดอะไรหนูไปขอขมาลาโทษมาหมดแล้วเนาะที่ผีฝังไว้น่ะหนูขอไปเคลียร์มาแล้วแล้วที่นี่หนูขอที่สุดหนูขออาจารย์ช่วยดูให้หนู
อ๋อ
แล้วมันยังแฝงอ อยู่อาจารย์คือว่ามันวิ่งตลอดเดี๋ยวขึ้นหัวเดี๋ยวขึ้นหัวเดี๋ยวขึ้นนี่
เดี๋ยวเช็คดูผีกันนะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแทงขาขาร้อนตลอดเนี่ยค่ะอาจารย์ทุกวัน
อะไรอ๋อคนนี่ black coffee มะนาว
ใช่
โอเคแม่เฮ้ยมี
แล้วตอนนี้หนูก็จองคิว24หนูโดนอาจารย์แล้วนะแล้วหนูโดนทั้งหมดทั้งที่รับอะไรเขาเสนอแล้วแต่เขาเป็นคนทำอ่ะไอ้ที่ทำแค่
โอเคโอเค เอา มา
ชุดหมดเลย
โอเคเดี๋ยวกูดูเองแป๊บหนึ่งใจเย็นไปเรื่อยๆ ไปเปื่อย เดี๋ยวหลวงพ่อแป๊บหนึ่งนะหลวงพ่อนะ
ขอ
เดี๋ยวผมดูให้
ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะ ก็ขอให้มันนั่งไป
โอ้
ไม่มีถ่ายใช่ไหมไม่มีถ่ายก็เดี๋ยวขออาจารย์ถ่ายแล้วล่ะ
ไม่มีถ่ายอะไรนะ
ไปถ่ายวิดีโอให้ไปถ่ายวิดีโอให้ครับ
อ๋อก็เดี๋ยวให้คนอื่นข้างหลังถ่ายให้ก็ได้เขาอยากจะให้ถ่ายอ่ะฝากเพื่อนๆถ่ายอันนี้ไอ้รูปหล่อกระดอหอมได้ไหมมึงถ่ายให้หน่อยดิ นี่ฮะ
ไม่เป็นไรก็ไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอที่อาจารย์
ให้ถ่ายได้เนี่ยข้างหลังเนี่ย นี่ไงเปิดรหัสให้เขา เอาเหล้ามาก่อนโอ้โหไอ้สัตว์เอาเหล้ามากองตั้งนานแสงโสม
อันนี้หนูถอยค่ะอันนี้มันเหมือนกันตอนแรกไม่มีเลนจินซี่
อ๋อแล้วไปหาได้ที่หลังโอเคแหมนี่ถือว่าดีรู้จักกาลเทศะ
หาได้ทีหลัง เพราะว่าเหมือนกันหนูก็ว่าคุณภาพเหมือนกันอันไหน
ของกูนี่ปางรีเจนซี่ไอสัตว์ มีคนบอกอยู่ไอ้เหี้ยปางไหนวะปางรีเจนซี่
ถ้าหาแล้วไม่ได้เขาบอกว่าไม่เจอ น้องรู้คนมาหนูก็ทำให้
เห็นเหล้าแล้วอารมณ์ดี
มันวิ่งอยู่ตรงนี้มะเร็งระยะ3 ถึง 4แล้วก็หนูนวดแผนโบราณด้วยใช่ไหมคะหนูรักษา
ใครซื้อมาวะ อ๋อโอเค เอาแมสออกขัดสมาธิ
ค่ะ
ฮะ ขอให้หาย กูจำไม่ได้แล้วว่ากูรักษายังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยมันนานแล้ว
ตอนนั้นอาจารย์รักษาไปแล้วหนูไม่รู้เขาเข้ามาแล้วเขาไปสวดบทสวดของเย้าที่ว่า
อ๋อมามันจะไปสวดที่อะไรมึง
หนูไม่สวดวันนี้หนู
มาใกล้ หลับตา พนมมือ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังเอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาปัทภภูริโตเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะออกมาเวสะภูสะเวสะออกมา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 ผีออกมา ออกมาเลย
เจ็บเจ็บ
ออกมา
เจ็บ
มึงจะออกไม่ออกอีฮามึงชิบหายวันนี้กูเจอผีพวกกะเหรี่ยงกะลางกันหมดเลยวันนี้
มันครบชุดหมดเลยค่ะ
ออกมา ออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเล อานายันโตอานายันโตกายะสังติกายะออกมาออกมา ออกมาไอ้พวกเย้าพวกกะเลียงกะลางหาที่อยู่ในตัวอยู่ในกายออกมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายะสังติกายนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลออกมา มึงออกไม่ออกอีหอกหักไหน นิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายะ ออกมาเลยออกมาเลยออกมา ออกมาออกมามึงออกมาอันนี้จาอันนี้จากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิก็เลยยอมออกเหอะอีหามึงไอชิบหายเขาจะกลับต่างประเทศอยู่แล้วอีหาออกไปซะ จานิจากาเยกาเยเจโตเจโตวิติวิติปีติ
อยู่ต่างประเทศกูบ้านกูก็อยู่ใกล้มันกูบ้านหลังนี้ที่กูไปอยู่อ่ะมันเป็นคนหาเงินให้กูทั้งหมดและพ่อปู่แม่ย่ามันกูก็ทำของใส่ไว้หมดเป็นของกูทั้งนั้นตอนเนี้ยถ้าความแตกตรงเนี้ยกูอ่ะจะตกนรกชั่วกันชั่วกับกูก็ต้องกลัวสิคะ
โอ้ย มึงจะออกไม่ออกไอ้ห่ามึงไอ้ชิบหายมึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมมึงออกไปเลย นะ มึงไปเลยอีห่าเดี๋ยวกูจะให้ยักษ์ไปกระทืบไอ้ชิบหาย ไป กูนับ1 ถึง 3ถ้าเกิดมึงยังดื้อด้านอยู่มึงโดนแน่นอน1 2 3ไอ้สัตว์โดน สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะกระบองเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป เยา สักขะทาวุธังออกไปเหอะอีหอกหักไปหลุดไปเลยมึงอีหา
เจ็
ไป
บ
ไม่ได้นวดสปาอีหามาไล่ผีสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังออกไป
เจ็บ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 
ออกไป หลุดออกไป ไป
ออกไป
ไปแน่เลยอีห่ามึงอย่าโกหก อีเวนตอะไร มึงจะกลับไหน มึงจะไปไหน
กูจะกลับบ้านไปกินมันกินพ่อแม่มันก็เข้าบ้านมันไม่ได้ กูไปอยู่ญี่ปุ่น กูจะกลับไปญี่ปุ่นมันก็ไม่ให้กูเข้าร่างมัน กูก็คุมมันทั้งหมดอะ
มึงแดกแซลมอนไหมไอสัตว์หรือมึงแดกเหี้ยอะไรซูชิไหมไอ้เหี้ยมึงจะกินอะไรเดี๋ยวกูให้มันทำบุญไปให้
แต่กู ทำไมทุกอย่างมันจะกินอะไรกูได้กินกับมันหมดแต่กูอิจฉามันเนอะ
โอ้ อีจ่าเหี้ยอะไรล่ะอีสัตว์ เฮ้ยอีห่าไปอีห่า
เจ็บอาจารย์หนูเจ็บ อาจารย์ออกให้หนูหน่อยหนูข้อเป็นสาวผู้ออกไปเถอะออกไปเถอะอย่าข้ามเวรข้ามก็ออกไปออกไปออกไป้
โอ ย โอ ยอย่าแดกคูน่าไหมไอสัตว์เดี๋ยวกูจัดการให้
ขออาจารย์ช่วยส่งให้หน่อยหนูขอ
สักกะทาวุธ อะไร อีห่าสักกะทาวุธทางเวสะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธทางหลุดไปสักกะทาวุธหลุดไป กูไม่ปานีนะเนี่ย เราเคยเจอกันแล้ว ไม่ต้องร้อง มันแดกอะไรมึงก็แดกอย่างนั้นมึงอยู่ในกระเพาะขี้หรือไง
คือพ่อขี้กับพ่อเยี่ยวมันกูอยู่หมดอะปลาเยี่ยวเจ็บปลาจ้ากินปลาจ้ากูให้มันกินหมดอะ
โอ้โห โหอีสัตว์ แม่โอ้ยปกเลยแข็งเลยเว้ยไอ้ กะทา หลุดไปสัก หายด้วยกระบองกูโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอ้ผู้ที่กระทำมานะให้นอนอยู่ดังกบ ซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวหายเดเวสะ
ที่รับมันก็อยู่
อะไรที่รับด้วยโอ้โห
มันไปเสียไปยาไปยาไปมันทำหมด
โลมึงอยู่ทั้งหมดเลย
มันคุมมันอยู่หมด
โอ้อีสัตว์ มึงนี่
สุดยอดของความเชื่อมัน
เดี๋ยวมึงเจอโอ๊ตจิ๋มไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอโอ๊ตจิ๋ม มึงรู้ว่าเนี่ยพระเอกใน TikTok ไอสัตว์ดัง โอ๊ตจิ๋มเนี่ยมึง เดี๋ยวเจอ ตาย สักขหอวุฒทางเวสะภุหลุดไปหลุดไป แม่ แล้วคนก็บอกกูโรคจิตไอ้เหี้ยมันก็มาบอกว่ามันอยู่ในที่ลับ ไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าทรงนี้นะใบหน้าหรือว่าอะไรต่างๆมันไม่ได้เกิดอารมณ์ทางเพศเลยไล่ผีเนี่ย ไอ้เหี้ยกูละงงชิบหายเลยพวกคิดได้ อาจารย์บ้ากาม
อาจารย์บากาม
เอ้า
มันเป็นอาจารย์บากามนั่นแหละมันอ้างโน่นอ้างนี่มันทำทุกอย่างอ่ะ
กูบ้ากามเหรอไอสัตว์
ไม่ใช่อาจารย์ที่มันทำของใส่เนี้ย
โอ้ย อ๋อไอสัตว์นึกว่าด่ากูบ้ากาม
อาจารย์ที่คนไม่ใช่หรออาจารย์ที่มันทำใส่
บ้ากามเนี่ยกูชอบไอสัตว์แต่กูไม่ได้ชอบแบบนี้ไอ้เหี้ย ไอสัตว์กูนั่งไล่ผีอยู่ไอ้เหี้ยพวกก็คิดนะชิบหายอาจารย์แม่งตีจิ๋มนู่นนี่นั่นโรคจิตจิตเหี้ยอะไรชิบหายดูแต่ละคนมานี่ดูสภาพไม่โสภาเลย
ไม่ใช่
กู ไอ้ อ้าวไอสัตว์หลุดเลย อ้าวไอ้เหี้ย ฮอต
นั่งหลับไง จะได้
มันซ่อนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ขออาจารย์แจ้งดีๆนะอันนี้เป็นจิตที่หนูบริสุทธิ์ของหนูคนที่หนูอยู่ตรงในร่างนี้หนูของหนูจริงๆพูด
อ๋อเหรออ๋อนี่อันนี้ผีไปแล้วเหรอ เอาชิบหายแล้วอันนี้ใครเนี่ยจิตบริสุทธิ์เนี่ยไหนคุยหน่อยดิ
เจ้าตัวของนางภาวดีพูดค่ะ
โอ้ยเฮียกูงงเว้ย เหรอ อยู่ตรงไหนบ้างไหนดูดิ มันวิ่งตรงไหนอีกหรือเปล่า
ตอนที่มันทำตอนนี้หนูบอกอาจารย์ว่าหนูได้ขอทาของอาจารย์ไปแล้วเนี่ยหนูทำเนี่ยมันจะขึ้นหัววิ่งหัวรอบคอแล้วก็
มันขึ้นมาเดี๋ยวกูจะเจาะหัวออกให้ โอ้ เวนที่รับอีกแล้ว
หนูไม่โกหกอาจารย์คนที่ชื่อภาวดีไม่มีโกหกหนูพูดความจริงกับทุกอย่าง
หลับตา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  หลับตาหลับตาหลับตา หลับตา หลับตาหลับตาหลับตา ไปหลับตาออกไป วันนี้กี่คิวนะ กี่คิว ฮะ อ๋อดีสบาย เยี่ยม
กูจะ
ชิวชิว ดีดีดี ก็เอาออกมาเอารูปหลังออกมาแล้วเอาออกมา เอารูป ออกไป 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 ออกไป
ไป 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 ก็ไม่ดีออกไป ออกไป ออกไปให้หมด กูไม่เคยมีชีวิตฝ่าวันนี้ไม่เคยเบียดเบียนพวกเจ้าพวกเจ้าเบียดเบียนทุกรูปแบบ
เอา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 
ออกไป
เอา
ออกไป
เอาเอา โอ้กู
ขี้หมูน้ำหูน้ำเยี่ยน้ำแต่ที่มันควายที่มันมึงใส่มา ก็ออกไป
เอา เอาโอ้โหเอาเต็มที่ โอ้โหไอสัตว์มีสั่งขี้มูกด้วยไอ้เหี้ยเอามึงเต็มที่เลยมึงเอาให้เต็มที่
ขออาจารย์ช่วยดูด้วยออกให้หมด
เออเอามึงเอาเต็มที่เลยไอสัตว์มึงจะสั่งขี้มูกมึงจะอะไรเอาเชิญ โอ้โห วันนี้สบายชิล โอ้โห ไอเต็นท์นี่มันกางได้แค่นี้เหรอวะ อ๋อเอาติดเสาก็เลยเอาแค่นี้พอ อ๋อ อ๋อก็เลยเอาแค่นี้ไม่ใช่เต็นท์เห็นตรงนี้ อ๋อโอเคก็ดีเดี๋ยวก็เก็บเอา
แล้วมันติด ติดเสา
โอเค เอามานี่กินน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาขวดนึง กูจะได้ต่อเลย ไอ้นั่นในคอใส่ของกูหรือเปล่า ใช่ไหม ที่ใส่นะเท่าไหร่ซื้อต่อ
เอาที่หนูบูชาของอาจารย์ไปนี่
<laughs> ไอ้เหี้ยขอซื้อของตัวเองแล้ว
เอาอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าที่หนูบูชาอาจารย์
มึงเช่าไปเท่าไหร่799ใช่ป่ะ
ปลุกเสกให้อีกทีนึง
เท่าไหร่นะ ฮะ ไม่ใช่เช่าไปเท่าไหร่ตอนนั้นเช่าไปเท่าไหร่อ๋อไม่ใช่ของกูนึกว่าของกูไอ้ห่ามอยไกลเหมือนของกูไม่เอา นึกว่าเป็นรุ่นแรกเอากินเข้าไป ไปออกไปข้างก่อน เอาไปถังน้ำมนต์มาอาบน้ำมนต์นะ เอาไปคิวต่อไปไหม มึงอะไรคุณใส่หรือ ขอเสริมดวงนะเยี่ยมมาก